ข่าวดีแชร์ได้
ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์วันนี้เป็นเรื่องราวของพลังบวกพลังใจฉันมีให้เธอนะซึ่งเป็นคลิปของคุณครูที่กำลังสอนเด็กๆเกี่ยวกับสุขภาพจิตโดยให้เด็กคิดว่าเราไม่ชอบคำพูดที่เป็นพลังลบที่คนอื่นพูดใส่เราจะทำอย่างไรโดยครูยกตัวอย่างให้กระดาษรูปหัวใจสองแผ่นสองสีโดยหัวใจดวงแรกถ้าเราอยากได้คำพูดไหนที่เป็นพลังใจให้กับเราให้เขียนใส่ไว้ที่หัวใจสีชมพูส่วนคำพูดไหนที่เราไม่อยากได้ยินเป็นพลังลบให้เขียนใส่หัวใจสีดำเริ่มเขียนจากพลังลบกันก่อนแล้วพิจารณาข้อความในหัวใจสีดำก่อนจะขยำทิ้งลงไปในถังแล้วเอาหัวใจสีชมพูขึ้นมากอดไว้เพราะเป็นหัวใจที่มีพลังบวกพร้อมกับสอนว่าไม่มีใครมาทำร้ายหัวใจเราได้นอกจากตัวของเราเองขึ้นอยู่กับว่าเราจะคิดอย่างไรให้รักษาหัวใจดวงนี้ไว้ให้ดีเพราะเป็นพลังบวกให้ชีวิตดำเนินต่อไปได้